โคมไฟสีแดงสดใสนับพันดวงที่ส่องสว่างเหนือแม่น้ำฮั่นเจียงในเมืองเซียงหยางมณฑลหูเป่ย คือหนึ่งในสัญญาณของการเริ่มต้นเทศกาลตรุษจีนในแดนมังกรนะคะ เช่นเดียวกับที่เมืองซีเหอค่ะ ที่มีขบวนเชิดมังกรประดับโคมไฟยาวกว่า หนึ่งร้อยสิบ เมตร แห่ไปตามท้องถนน ส่วนที่เมืองต้าโจวมณฑลเสฉวนมีการแสดงเชิดมังกรพ่นไฟอันเป็นเอกลักษณ์ค่ะ รวมถึงปีนี้ยังเพิ่มสีสันเข้ามาด้วยขบวนโดรนรูปมังกร รวมถึงการแสดงตีเหล็กไฟที่หาชมยาก ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชาวจีนในปีนี้ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ บรรยากาศการเฉลิมฉลองในหลายพื้นที่เขายังสะท้อนการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิมกับสิ่งใหม่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองจือหนิงมณฑลชานตงที่มีการแสดงตีกลองโบราณโดยหุ่นยนต์ค่ะ ส่วนที่เมืองฮวาทิงมณฑลกานซูก็จัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเชิดสิงโต เชิดมังกร การแสดงละครพื้นบ้านรวมถึงกิจกรรมศิลปะพื้นเมือง ไปกันที่เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ค่ะ ก็มีการจัดแสดงอักษรมงคลยาวถึง เก้า เมตร บนประตูเมืองเก่า เพื่อเฉลิมฉลองจิตวิญญาณอันเข้มแข็งของผู้คน และประวัติศาสตร์อันยาวนานในฐานะประตูสู่เส้นทางสายไหม โดยในปีนี้นะคะ เทศกาลปีใหม่จีนก็เริ่มต้นวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ และตรงกับปีมะเมียหรือปีม้าตามนักษัตริย์จีนค่ะ